สวัสดีครับ วันนี้พี่ปั้นฆ์ จะมารีวิวนาฬิกาบอกได้
ว้าว มันบอกอะไรได้เหรอ
มันบอกว่าพี่ปั้นฆ์เดินเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ แล้วบอกอะไรอีกครับ
มาดูมาดูกัน
อ๋อ ขอ
นี่ครับ
อ๋อ ขอดูหน่อย อ่ะอ่ะอ่ะขอดูหน่อย
นี่
อ๋อ อ่ะยังไงครับ อ่ะไหนไหนลองเปิดให้ดูสิครับว่าหน้าจอมันเป็นยังไงครับ อืมนี่ใช่ไหมครับ อ๋อ กด อันนี้บอกอะไรครับเนี่ย อันนี้บอกอะไรครับเนี่ย
อันนี้บอกว่า พี่ปั้นฆ์เดินเท่าไหร่แล้วนะ
อ๋อ ขอดูหน่อยซิเป็นรูปอะไร เป็นรูปเท้าเหรอ
รูปตา
แล้ววันนี้พี่ปั้นฆ์เดินไปได้กี่ก้าว อุ้ยห้าสิบสี่ก้าวแล้ว เดินได้สามกิโล โอ้ยไม่ถึงไม่ถึง
มันมันเซ็นเซอร์แล้วอ่ะ
อ๋อ มันมีเซ็นเซอร์ด้วยใช่ไหม อืม อ๋อ นาฬิกานี้เป็นนาฬิกาเพื่อสุขภาพใช่ไหมครับ
เราใส่ไม่ได้
ไม่เป็นไรมันต้องใช้แรงใช่ไหม
มันนอนนะ เอาพี่แรงเอง
โอเค <laughs> กดใช่ไหม
กดกด กดเออใส่เอาใส่เข้าไปในห่วง
ใช่นั่นแหละใส่เข้าไปในห่วงแล้วก็กดใช่ไหม โอเคนี่ไงกดได้แล้ว
ไม่รีวิวแล้ว
อ๋อจบแล้วเหรอครับ
จบแล้ว
โอเคจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับนาฬิกานี้บอกอะไรบ้างอ่ามาดูกันนะครับเดี๋ยวแบบนี้ช่วยสอนอีกทีนะครับอันนี้ก็จะบอกว่าเวลากี่โมงแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ก็คือสองทุ่มสี่สิบสามแล้วเหรอ ทำไมดึกจัง
วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เด็กน่าจะหมดฟีลลิ่งแล้ว บ๊ายบาย